Time to own some noobs.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract. Keep the following in mind.
ไล่คนเดียว
Loot and time to scoop.
สอน
Accurate data equals smooth execution.
ใช่คิดเพิ่ม
You know that, right?
วิ่งเรียนมาแหละ พอตีเมนแม่งก็ดักเราอ่ะ หมดแม่งตีเมนกัน ปั๊บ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  ปวดตีที่ไหน มาอีกตัว
เพื่อ
ข้างในท่อแล้ว ฮะปืนนั่น
มีคนที่เนี่ยมัน
<laughs>
ตัดรั้วแล้ว ว่าแม่งมาเปิดเซิร์ฟมันวิ่ง มาเปิดเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยแมงมุมมันหลอนปะวะบอดอยู่ที่มันวิ่งไปไหน เราลูกขาดก็ มันเกิดหน้าหายแน่เลยมันวิ่งขึ้น แต่ปืนไม่มีแผล เงียบไป
มีอะไรเคลียร์บอทครับ บอดมันจะลั่นแล้ว สิไอเมเจอร์ เสียงบอดยิงอยู่เมเจอร์เลย
That's a wrap.
เอ็มแห้งแล้ว
ริมระเบียงมีคนหรือบอทวะน่ะน่าจะคนนะ ริมระเบียง
ฝั่งโน้นอ่ะ
คน หรือเปล่า ไม่มั่นใจอ่ะผมกับผมร้อน
คนนะเด็ก มันสแกนแล้วอ่ะ
ริมเบียงริมเบียง แล้ว
เฮ้ยยิงโดนหัวพี่แกหมดเลย
อยู่ไหนวะ
ปักมามึงปักมาวาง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 อันนั้นนะ
เปิดประตูมาดิไอ้สัตว์ สวย
โดนแมงมุมกัด อุ้ย ไอ้ดอกโอ้ยคิดดูกัดไปตามไหมตามไหมตามไหม
ตามนี่รออะไรอ่ะ
ไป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  ปล่อยแมงมุมไปก่อนดิ
ริมเบียงริมเบียง ไอ้เหี้ยแม่ง
โดนแมงมุมโดนแมงมุม ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ในห้อง
โอ้ไม่ตาย โดนแมงมุมกัดโดนแมงมุมกัดสวย <laughs> ตายแมงมุม หมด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 แล้วพี่หมดแล้ว โดนแมงมุมกัดตาย
แม่งเซตสามไอ้เหี้ยไม่คุ้มกูเลยกระสุนเขียว
ยังโดนแมงมุมกัดตายไม่อยู่ด้วย
เซตสามกระสุนเขียวไอ้เหี้ยเอากระซ่ากระสุนกูคืนมา
โดนแมงมุมกัดตายไอ้ตัวนี้
เจ็ด ไม่ไหวไหมเนี่ยไอ้สัส
ไม่ด้วยเลย
โอ้กูท้อ ถ้ากระสุนคืนมาเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว กระสุนเขียว ไปเมเจอร์ต่อ ปืนมันราคา ตาแปดปืน
นี่ปืนบอกนะ
เออกูบอกเขาแหละ
ไม่รู้อะ ถอดจะถอดของแต่งไปแล้วถอดแบ่งถอดแล้ว
ก็ดีกว่าปืนผม ไปเมเจอร์ด้วย ถ้าติด-2แสนนะซ่อมเกาะก่อน โดนกระสุนเขียวรูดเกาะแตก ต้องเกาะ ทองเหลือ50เฮียแกลลิง นี่ เมเจอร์เล็กเมเจอร์เล็ก มันบวกกันเมเจอร์เล็กมันยิงใส่ตรง รถบรรทุกอะรถบรรทุกหน้าเมเจอร์เล็ก เฮ้ย แม่งล่อซื้อเราเพราะวะ เสียงปืนทำไมเงียบนะ หรือว่ามันโดน RPG ตายเลย RPG
ยังมีอยู่ มี อยู่สามแยกนู่นหรือเปล่า
อยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคพี่
อยู่สามแยกมันเป็นยิง
เราวิ่งไปฝั่งนี้เราจะโดนหรือเปล่า มันโล่งจัง
ด้านในมีคลื่น บอด คน คนนะดิ ด้านในนะเนี่ย เหมือนคลื่นคนเลย เหมือนคลื่นคนเลย นี่เสียงคลื่นอยู่สามแยกเลย
มาแล้ว
คนพี่
คนคนคน
ชัดเจน สามตัว
ยิงล้มสักตัวก่อน แล้วก็เปิดแมงมุมยัดแม่ง
มาแล้วเนี่ยหน้า
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ร่วงร่วง
แม่งเลยกระตุกที่อะไร
ปล่อยแมงมุมไปแล้วปล่อยแมงมุมไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันชุบกันเฮ้ย มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ดูกันหน้าด้านหน้าเลย
ตายแล้วตายแล้ว มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ใกล้เราก็มี
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
กูอยู่นี่ เสียงแม่งเก็บศพเพื่อนเฉย
มุมมึงได้เปรียบเลย
มันเป็นกล่องเลยมัน
เออ
ปีไม่กัดมันโดน โดน ทางซ้าย
สองตัวอะไรมันลงมาแล้ว
น่าใช่